เอาล่ะ เรามาดูกันว่าเพื่อนของเราฟังและเรียนรู้เรื่องราวของวันนี้อย่างตั้งใจหรือไม่ ถึงเวลาตอบคำตอบ เอาล่ะ แก่ผู้ที่ตอบถูกเราเตรียมของขวัญเล็กน้อยให้คนที่ตอบคำถามได้
คำถามวันนี้คือ
ไปหาเลขที่มีคำตอบนะคะ เด็กๆเสร็จแล้วหรอ เราลองมาดูคำตอบกันไหมคะ คำตอบที่ถูกต้องคือ หมายเลขที่ 3 ครั้งนี้เราจะเด้งลูกปิงปองให้เข้าไปในรูที่มีตอบนะคะ ต้องให้ลูกปิงปองเด้งอย่างน้อยครั้งหนึ่งค่ะ งั้นอาจารย์จะสาธิตให้ดูนะคะ ดูดีๆนะคะ เด็กๆยืนเป็นแถวนะคะ เริ่มเลยค่ะ บัดนี้ขอจบการประชุมด้วยบทเพลงสุดท้าย มาร่วมร้องเพลงดังๆด้วยกันเถอะ